สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูดาวนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยม การประมาณค่าทศนิยม และการบวกลบทศนิยมค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยม ให้นักเรียนดูจากรูปภาพแรกนะคะจะมีทั้งหมด สิบ ช่อง แต่เขาระบายสีไปทั้งหมด สี่ ช่อง เมื่อนำมาเขียนในรูปเศษส่วนก็จะได้ สี่ ส่วน สิบ นะคะ และเมื่อเรานำมาเขียนเป็นทศนิยมก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ มาจากไหน เนื่องจากว่าส่วนเท่ากับ สิบ จะเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ถ้าส่วนเท่ากับ หนึ่งร้อย จะเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง และถ้าส่วนเท่ากับ หนึ่งพัน จะเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปที่มีช่องทั้งหมด หนึ่งร้อย ช่องนะคะ จะมีส่วนที่เขาระบายสีคือ ห้าสิบสอง ช่อง เราก็นำมาเขียนในรูปเศษส่วนได้ ห้าสิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ทีนี้จะเขียนในรูปทศนิยมอย่างไร จำได้ไหมคะ ถ้าเป็น หนึ่ง ตำแหน่ง อ่า ไม่ใช่ ถ้าเป็นส่วน สิบ จะเป็น หนึ่ง ตำแหน่ง แต่ถ้าส่วนด้วย หนึ่งร้อย จะเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง และถ้าส่วนด้วย หนึ่งพัน จะเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ทีนี้ตรงเนี้ย หนึ่งร้อย นะคะ เราก็เขียนได้ ทศนิยม สอง ตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดห้าสอง ห้าสอง มาจากไหน มาจากช่องที่เขาระบายสีไป ห้าสิบสอง ช่องนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดู ต่อไปนะคะ จะเป็นช่องสี่เหลี่ยม ในหนึ่งรูปนะคะ จะแบ่งเป็นช่องย่อยๆทั้งหมด หนึ่งร้อย ช่อง ทีนี้จะเห็นว่าเขาระบายไปทั้งหมดนะคะ มี สิบสอง ช่องนะคะ ที่ระบายเต็มเลย และช่องที่ สิบสาม ระบายไปแค่ ห้าสิบสี่ รูป ทีนี้เมื่อเรานำมาเขียนนะคะ ใน รูปเศษส่วนหรือว่าเป็นจำนวนคละ จะมีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ รูปที่เขาระบาย ช่องเล็กๆนะคะ ที่เขาระบายไป ทีนี้เราจะต้องทำให้อยู่ในส่วน ส่วนที่เป็นอยู่ในพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ในที่นี้เขาทำให้อยู่ในรูป หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน เนี่ย จะเขียนเป็น จำนวนคละเห็นไหมคะ ในที่นี้จะเป็นจำนวนคละ เขาจะเขียน หนึ่ง เป็นจำนวนนับก่อน หนึ่ง ที่อยู่ด้านหน้า หมายความว่าเต็มพัน นั่นก็คือ อที่เขาระบายไปจำนวน หนึ่งพัน นะคะ เขาก็จะนำมาเขียนก็คือ หนึ่ง ด้านหน้า และอีก สองร้อยห้าสิบสี่ มาจาก สอง ช่องข้างหลัง ก็คือ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดู อันแรกเลยที่เป็นหนึ่งเต็มๆเนี่ย คือตรงนี้ค่ะเด็กๆ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เนี่ยคือสิบรูป และในหนึ่งรูปจะมีหนึ่งร้อยช่อง ตรงเนี้ยจะได้เต็ม หนึ่งพัน เราก็นำมาเขียนได้หนึ่งตรงนี้ค่ะ หนึ่งข้างหน้าตรงนี้นะคะ ทีนี้เหลืออีกตรงเนี้ยสองรูปเนี้ยเป็นรูปละหนึ่งร้อยช่อง ก็จะได้เท่ากับสองร้อย และมาบวกกับอันสุดท้ายเนี่ยค่ะห้าสิบสี่ ก็จะได้เป็นสองร้อยห้าสิบสี่นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งพัน หนึ่งพัน มาจากไหน มาจากส่วนเต็มของณที่นี้นะคะ ณที่นี้ส่วนเต็มก็คือ หนึ่งพัน ต่อไปถ้าจะเขียนในรูปทศนิยมเขียนอย่างไรนะคะหนึ่งข้างหน้าเนี่ยนำมาเขียนเป็นจำนวนเต็มได้เลยก็คือหนึ่ง จุดด้วยจุดเนี่ยจะเป็นตัวเศษด้านบนก็คือสอง ห้า สี่ ตรงเนี้ยนำเป็นจุดหลังหลังจุดได้เลย เป็นตัวเลขหลังจุดได้เลย เราก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งจุดสองห้าสี่ นะคะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องอ่ะต่อไปพิจารณานะคะ การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมดูจากการตัวอย่างจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองทีนี้เราต้องการเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม เราก็ต้องทำส่วนเนี่ยให้อยู่ในพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน นะคะ ในที่นี้เขาทำให้อยู่ในรูปของ สิบ ก็คือแบ่งช่อง จากรูปภาพเขาจะแบ่งแบ่งแบ่งให้จากเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยมีทั้งหมดสองช่อง ระบายสีไปหนึ่งช่อง ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะ เมื่อแบ่งให้เป็นฝั่งละห้าช่อง ก็จะได้เป็นห้าส่วนด้วยสิบ หรือ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง เนื่องจากเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ มาจากส่วน ถ้าส่วนสิบก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ก็จะได้คำตอบคือ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง ต่อไปนะคะ ถ้าพิจารณาจาก สองจุดห้า ทำอย่างไร ทีนี้เราพิจารณาโดยการหาจำนวนมาคูณ คือเราต้องทำตัวส่วนให้อยู่ในรูปพหุคูณ รูปพหุคูณนะคะ ครูขอย้ำ ในรูปพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ก็ได้ เพื่อการง่ายในการหาในรูปทศนิยมนะคะ ถ้าเราทำให้อยู่ในรูปส่วนสิบ แล้วก็ง่ายเลย ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ มาดูว่าทำได้ไหม ในที่นี้ สองส่วนห้า ห้า ตรงข้างล่างเนี่ยค่ะ ส่วนเนี่ยทำให้เป็นเท่ากับสิบได้ไหม ปรากฏว่านำสองมาคูณแล้วได้ ทีนี้เวลาที่จะคูณนักเรียนก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็คือเศษสองส่วนห้าเนี่ยคูณด้วยเศษสองส่วนสอง ก็จะได้ส่วนคูณส่วนเศษคูณเศษนะคะ ก็คือสองคูณสองได้สี่ ห้าคูณสองเป็นสิบ ก็จะได้เท่ากับสี่ส่วนสิบ เมื่อเรานำมาเขียนในรูปทศนิยมนะคะ เมื่อส่วนสิบแล้วหมายความว่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองอ่ะต่อไปนะคะ เก้าส่วนยี่สิบ เราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำตัวส่วนให้อยู่ในรูปพหุคูณ ในที่นี้ต้องทำให้อยู่ในส่วนร้อย เนื่องจากว่าทำให้อยู่ส่วนสิบไม่ได้แล้ว เพราะ ตัวเดิมของมันก็คือยี่สิบแล้วนะคะเราก็ต้องทำให้อยู่ใน ส่วนร้อยก็คือคูณด้วยห้า ยี่สิบคูณห้าเท่ากับหนึ่งร้อยเวลาคูณอย่าลืมนะคะต้องคูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เท่ากับเก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้า ยี่สิบคูณห้าเท่ากับหนึ่งร้อยทศนิยมสองตำแหน่งนะคะเนื่องจากส่วนด้วยหนึ่งร้อยก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ห้า สี่ห้า มาจากไหนมาจากตัวเศษด้านบนนะคะ โอเคต่อไป จากจำนวนคละเด็กๆดูพร้อมๆกันเลยค่ะจำนวนคละตรงเนี้ยห้า สามส่วนแปดนะคะห้าเศษสามส่วนแปดสามารถแยกออกมาได้เลยห้าตรงนี้เป็นจำนวนนับซึ่งจำนวนนับแยกออกมาแล้วก็บวกด้วยเศษสามส่วนแปดแล้วก็ไปต่อนะคะว่าจะทำยังไงแปดเนี่ยทำให้อยู่ในรูปพหุคูณของสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพันได้ไหมปรากฏว่าเราไม่สามารถหาตัวที่มาคูณแล้วได้เท่ากับสิบหรือมาคูณแล้วได้เท่ากับหนึ่งร้อยนะคะเราหาได้คือคูณแล้วได้เท่ากับ หนึ่งพัน นั่นก็คือคูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แปดคูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับ หนึ่งพัน เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วน นักเรียนก็นำหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปคูณทั้งเศษและส่วนคูณด้วยเศษสามส่วนแปดนะคะก็จะได้ออกมาคือสามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนด้วย หนึ่งพัน จากนั้นนักเรียนก็นำมา รวมกันได้เลยก็คือห้าบวกด้วย สามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนด้วย หนึ่งพัน นำมาทำเป็นจำนวนคละได้เลยแบบนี้คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องทำให้อยู่ในรูปทศนิยมทีนี้เมื่อได้แล้วค่ะ รูปทศนิยมส่วนด้วย หนึ่งพัน หมายความว่า ทศนิยมสามตำแหน่งค่ะทีนี้สามตำแหน่งตรงนี้เลขหลังตำแหน่งเรามาจากไหนมาจากตัวเศษก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าทศนิยมนั่นก็คือจำนวนนับนั่นก็คือห้านั่นเองเราจะได้คำตอบคือ ห้าจุดสามเจ็ดห้า นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง ทีนี้ต่อไปนะคะการพิจารณา การเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนนักเรียนก็ต้องแยกออกมาก่อนแยกในส่วนที่เป็นจำนวนนับนะคะก็คือสามสิบสองแล้วก็ส่วนที่เป็นทศนิยมนั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ทีนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง เด็กๆคะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแปลว่าจะต้องส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ และตัวเศษด้านบนก็คือสองนั่นเองมาจาก ศูนย์จุดศูนย์สอง ต่อไปนะคะ สองส่วนด้วยหนึ่งร้อยเราก็จะตัดทอนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำนั่นก็คือหารนะคะเอามาตัดใช้แม่สองนะคะก็สองคูณหนึ่งได้สองตัวด้านบนก็จะเหลือหนึ่ง สองคูณห้าสิบเท่ากับหนึ่งร้อยก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วยห้าสิบ สามสิบสองยังคงเดิมนะคะเมื่อนำมารวมกันก็จะได้ สามสิบสองเศษหนึ่งส่วนด้วยห้าสิบสามารถจับรวมแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูการหาค่าประมาณของทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งค่ะ อันดับแรกเราจะมาดูการหาค่าประมาณของจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคืออะไร จำนวนเต็มก็เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะคะ จำนวนเต็มจะไม่มี จำนวนที่อยู่หลังจุดทศนิยม หรือตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมจะต้องเป็นศูนย์ เช่น สิบสองจุดศูนย์ เราจะเรียกว่าจำนวนเต็มนะคะ แต่ถ้าหาก สิบสองจุดหนึ่ง เนี่ย เราจะเรียกว่าทศนิยม โอเค ต่อไปค่ะ เขาให้นักเรียนหาค่าประมาณของ สิบสองจุดสาม หาค่าประมาณของจำนวนเต็มนะคะ คำว่าจำนวนเต็ม เมื่อกี้คุณครูได้พูดไปแล้ว เช่น ก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไปเลย ทีนี้เราก็มาดูว่า สิบสองจุดสาม เนี่ย มันอยู่ระหว่าง สิบสอง กับ สิบสาม ทีนี้ ค่าประมาณของจำนวนเต็ม สิบสองจุดสาม เนี่ย จะเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนต้องพิจารณาจากทศนิยมนะคะ ทศนิยมตรงที่เป็น ตำแหน่งแรก ก็คือ สาม ทีนี้ ตัวเลขค่ะ ถ้าลงท้ายด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จำนวนเนี้ยเราจะปัดลง ให้เหลือเท่ากับ สิบสอง เฉยๆ ปัดลงนะคะ แต่ถ้าเท่ากับ ห้า ถ้าหลังจุดทศนิยมนะคะ เท่ากับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราจะปัดขึ้น เราจะปัดขึ้นเป็นจำนวนถัดไป ในที่นี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ สิบสองจุดสาม หาค่าประมาณจะได้เท่ากับ สิบสอง เนื่องจากว่า สาม เนี่ย ให้ปัดลง จุดด้วย สาม เนี่ยให้ปัดลงนะคะ มาดูฝั่งขวามือ ทีนี้ฝั่งขวามือเป็น สิบสองจุดห้า ถ้า สิบสองจุดห้า เราจะต้องปัดขึ้น เนื่องจากว่าจุดด้วย ห้า นะคะ ณ ตรงนี้เป็นตัวอย่างของจำนวนเต็ม ต่อไปนะคะ เป็นการหาค่าประมาณของทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ทีนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตรงเนี้ย หกจุดสองสอง เขาให้เราตอบแค่หนึ่งตำแหน่ง แต่โจทย์เขาให้มาสองตำแหน่ง หมายความว่า หนูจะต้องมาดูนะคะ ตำแหน่งที่สอง ถ้าเขาให้หาตำแหน่งหนึ่งตำแหน่ง จะต้องมาพิจารณาตำแหน่งที่สอง คือตำแหน่งถัดไป ทีนี้ตำแหน่งที่สองมันคือเลขสอง เลขสองต้องปัดลงค่ะ ปัดลงก็จะได้แค่ หกจุดสอง นี่คือคำตอบนะคะ สำหรับฝั่งซ้ายมือสีชมพู ต่อไปฝั่งขวามือสีฟ้านะคะ หกจุดสองแปด อย่าลืมนะคะ โจทย์เขาให้เราหาทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แปลว่าเราต้องพิจารณาตำแหน่งถัดไป นั่นก็คือตำแหน่งที่สอง ณ ที่นี้ตำแหน่งที่สองคือเลขแปด เด็กๆมองเห็นไหมคะ หกจุดสองแปด นะคะ เลขสองคือตำแหน่งที่หนึ่ง และเลขแปดคือตำแหน่งที่สอง เราจะพิจารณาจากตำแหน่งที่สอง ซึ่งตำแหน่งที่สองเนี่ยมันคือแปด ที่คุณครูเคยบอกนะคะ ถ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย เราจะปัดลง แต่ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราจะปัดขึ้น ทีนี้จาก หกจุดสอง เนี่ย คือแปดเนี่ยมันต้องปัดขึ้นแปลว่า หกจุดสอง ตรงนี้ก็จะได้คำตอบเป็น หกจุดสาม นะคะ อ่ะทีนี้ต่อไปถ้าเป็นสามตำแหน่งล่ะ อ่าไม่ใช่นะคะถ้าเป็นสองตำแหน่งล่ะจะทำอย่างไรเหมือนกันเลยค่ะถ้าสองตำแหน่งก็ต้องพิจารณาจากตำแหน่งที่สามณที่นี้ สามจุดสี่ศูนย์สอง นะคะสอง สอง ตรงเนี้ยที่อยู่ตำแหน่งที่สามเนี่ยปัดลงก็จะได้เท่ากับ สามจุดสี่ศูนย์ ทีนี้ฝั่งขวามือนะคะ สามจุดสี่ศูนย์เก้า ตรงนี้ต้องปัดขึ้นค่ะปัดขึ้นก็จะได้เท่ากับ สามจุดสี่หนึ่ง เองอ่ะมาดูนะคะสำหรับตัวอย่างนะคะข้อที่หนึ่งเนี่ย เขาให้บอกค่าประมาณของราคาน้ำผลไม้เป็นจำนวนเต็มเราต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆนะคะว่าเขาให้เราบอกค่าประมาณจำนวนเต็มหรือว่าบอกค่าประมาณจำนวนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหรือว่าทศนิยมสองตำแหน่งเราต้องอ่านโจทย์ดีๆค่ะอย่างตัวอย่างที่หนึ่ง ราคาน้ำผลไม้เขาให้ราคามา หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาททีนี้เราต้องบอกเป็นจำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มที่คุณครูเคยบอกแล้วเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือไม่มีจุดทศนิยมนะคะทีนี้ หกสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยห้าตรงทศนิยมตำแหน่งแรกเราต้องปัดขึ้นปัดขึ้นเป็นหกสิบแปดบาทนะคะต่อไปข้อสองค่ะ เขาก็ให้บอกเป็นจำนวนเต็มเหมือนกันบอกค่าความยาวของหนังสือจาก ยี่สิบสองจุดสอง สอง เราก็ต้องปัดลงนะคะเหลือ ยี่สิบสอง เซนติเมตรต่อไปบอกค่าความจุของขวดแก้วเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งทีนี้ถ้าเป็นหนึ่งตำแหน่งนะคะเด็กๆจะต้องไปดูตำแหน่งที่สองเมื่อเราพิจารณาตำแหน่งที่สองณที่นี้ สองจุดสี่เจ็ด ทศนิยมตำแหน่งที่สองของเราคือเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดต้องปัดขึ้นเมื่อปัดขึ้น สองจุดสี่ ก็จะได้เป็น สองจุดห้า ลิตรค่ะต่อไปค่ะเป็นการบอกค่าประมาณน้ำหนักของข้าวสารเป็นทศนิยม สองตำแหน่งนะคะอ่ะดูจาก รูปภาพนะคะ สี่จุดหนึ่งสองแปด ตรงเนี้ยเราก็จะมาดูตำแหน่งที่ ที่เท่าไหร่คะ อันนี้เขาให้บอกสองตำแหน่งต้องมาดูตำแหน่งที่สามนั่นก็คือเลขแปดแปลว่าเราต้องปัดขึ้นก็จะได้เท่ากับ สี่จุดหนึ่งสาม ค่ะ ข้อ ทีนี้เราเมื่อเรามาตั้งค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ สี่สิบห้าจุดสาม บวกด้วย สิบแปดจุดแปด เท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาตั้งบวกได้เลย แล้วก็บวก ใช้ทักษะการบวกที่เราเรียนกันในเรื่องก่อนหน้านะคะ เราได้เรียนเรื่องการบวกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมาบวกเลยค่ะ วิธีการบวกจะต้องตั้งทศนิยมให้ตรงนะคะ จำไว้ทศนิยมจะต้องตรง ตำแหน่งจะต้องตรงนะคะ เมื่อตั้งเสร็จแล้วเราก็บวกเลยค่ะ สามบวกแปดได้เท่าไหร่นะคะ ได้สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งทดหนึ่ง เราก็บวกทีละตำแหน่งไปเลยนะคะ ห้าบวกแปด แล้วก็บวกด้วยตัวทดนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบสี่ อย่าลืมใส่ทศนิยมนะคะ ใส่จุดนะคะ ให้ตรงนะคะ อ่า จากนั้นเราก็จะได้คำตอบคือ หกสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลกรัม นี่คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นาทีสูง หนึ่งจุดสี่สอง เมตร มนตรีสูง หนึ่งจุดสามเจ็ด เมตร ใครสูงกว่ากันและสูงกว่ากันเท่าใด ทีนี้สิ่งแรกนักเรียนจะต้องมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนค่ะว่าโจทย์กำหนดอะไรให้และโจทย์ถามอะไร จากนั้นเราต้องมาวางแผนนะคะ แก้ปัญหา เขาบอกว่านาทีเนี่ยสูง หนึ่งจุดสี่สอง เมตรนะคะ จากรูปภาพ ทีนี้มนตรีเนี่ยสูง สามจุดเจ็ด เมตร เขาถามว่าใครสูงกว่ากันและสูงกว่าเท่าใด เราจะเห็นนะคะ จากที่เราวิเคราะห์นาทีจะสูงกว่า แต่เราไม่รู้ว่านาทีสูงกว่าเท่าใด ทีนี้เราจะต้องนะคะ มาใช้ การวิเคราะห์แล้วก็เขียนด้วยประโยคสัญลักษณ์นะคะ จะต้องนำคนที่สูงกว่า จำความสูงของคนที่สูงกว่าลบด้วยความสูงของคนที่สูงน้อยกว่า ก็จะได้ หนึ่งจุดสี่สอง ลบด้วย หนึ่งจุดสามเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากนั้นนักเรียนก็มาตั้งค่ะ แล้วก็ใช้ ทักษะการลบนะคะ การลบทศนิยมจะคล้ายๆกับการลบจำนวนนับซึ่งเราเรียนกันไปแล้วนะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญเราจะต้องตั้งจุดให้ตรงกัน จำไว้ให้ดีว่าจะต้องตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ เมื่อเราลบเราก็จะหาคำตอบได้นะคะ ถ้าหากลบไม่ได้ก็ต้องกระจายหลักแบบที่คุณครูเคยสอน ในที่นี้เราจะได้คำตอบคือ นาทีสูงกว่ามนตรี ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรค่ะ สำหรับวันนี้ก็เวลาได้หมดลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้ากับครูดาวค่ะ สวัสดีค่ะ